สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับพวกคนเดิมนะครับ วันนี้ เอ่อแป๊บนึง วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับ channel ที่ ทำไมผมไม่ลง ใช่ไหม เมื่อก่อน channel นี้เป็นชื่อ channel ธนโรจน์นะครับ ตอนนี้ได้เปลี่ยนใหม่เป็นฟุก ซี วี เค นะครับ ก็ทำไมคลิปถึงลงช้าไม่ลงเลยทำไมคลิปถึงไม่ได้ค่อยจะลงนะ ก็วันนี้ผมลงคลิป Minecraft หนึ่งจุดหกจุดสอง อี พี หนึ่ง คนดูยี่สิบห้าคน เอ้ยยี่สิบห้าครั้ง ก็ ก็มี ที่อันนี้ไม่มีเสียงนะครับไอ้ที่ไม่ได้ลงเลยเพราะ ไมค์ไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็ยืมไมค์คนอื่นมาใช้ก่อน นะ แล้วก็ใครคลิกเข้าไปก็จะเห็นว่าแป๊บหนึ่ง ก็ เอฟ พี เอส ก็สุดยอด เนาะ เสียงผมก็เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ช่างมัน นะครับ ใครคลิกเข้าไปก็จะเห็นว่า อันนี้ YouTube ของใคร ผมเดี๋ยวผมก็บอก อันนี้เฟซผม อ่า อันนี้ YouTube ก็ของผมครับ ชื่อฟุก ซี วี เค เหมือนกัน แต่เป็น M เล็ก เอ้ย เป็น M เล็กอะ เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ อ่า อักษรเล็ก เออ ลงในนี้อยู่ประมาณ สี่คลิป ก็ลงเกี่ยวกับ พวกกับดักในไหมครับ ที่ผมสร้างขึ้นมา ก็มาดูกันได้ เดี๋ยวจะลงอีกนะ จะลงอีกเรื่อยๆ เพราะมีในคอมอีกเยอะอยู่ แล้วก็ ใครไม่ต้องดูนี่ก็ ตอนจบมันก็จะขึ้นเหมือนกันนะ เดี๋ยวขึ้นเฟซก่อนแล้วค่อยขึ้น YouTube ขึ้นเฟซก่อนแล้วค่อยขึ้นค่อยขึ้น YouTube นะ โอเค วันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมาก แค่จะมาบอกแค่นี้แหละ ทำไมไม่ค่อยมีอะไรมาก จะมาบอกแค่นี้ ทำไมถึง ไม่ค่อยจะได้ถ่ายคลิป แล้วตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว ก็เข้ามาดูกันได้นะครับ โอเค นี่ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด นะ แล้วก็สมาสมาชิกมีสี่สิบสอง สำหรับใครที่อยากรู้ว่า มันมีเท่าไหร่แล้ว ให้คุณกดมาที่เกี่ยวกับ มันก็จะบอกอยู่ตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ YouTube เปลี่ยนชื่อ ได้ง่ายแล้วนะครับ ไม่ยากเย็นเหมือนสมัยแต่ก่อนนะครับ โอเค ก็มาดูกันได้นะครับ แล้ว เดี๋ยวผมจะลง คลิปอันนี้นะ นี่ คลิปอันนี้ อ่านี่ วิธีซื้อเกมแท้นะครับ อ่าหลายๆคนคิดว่าผมโหลดแต่เกมเถื่อนใช่ไหมครับ แต่ผมซื้อเกมแท้ผมซื้อ Garry's Mod ซื้อ Garry's Mod สามร้อยบาทครับช่วงมันลดราคา เนี่ยครับ Garry's Mod สามร้อยบาทครับ เนี่ยอยู่ใน Steam ครับแบบเปิด Steam มาไม่ได้เปิดนะไม่ได้เปิดก็ไม่ต้องเปิดนะครับ โอเคแป๊บเปิดให้ดูเลยดีกว่าเดี๋ยวเขาหาว่าโม้พี่โม้ Garry's Mod พี่โหลดมาล้วนๆเลย Steam พี่ก็โหลดมาไว้โชว์เท่โชว์เท่อืมโชว์เท่เดี๋ยวน้องคอยดูแล้วกัน อ่าใครอยากเป็นเพื่อนผมใน Steam ก็ได้นะครับ นะเพื่อนตอนนี้ผมไม่มีใครนะครับเพื่อน แป๊บนึงครับแม่โทรมาครับ แม่หรือใครวะ แป๊บนึงครับ ฮัลโหลครับ ใครครับ ครับครับ เบอร์คุณโทรผิดนะครับ อ่าขอมากลับมาเห็นไหม Garry's Mod ซื้อมาสามร้อยเขาเล่นได้เลยอ่าส่วนใครอยากเป็นเพื่อนผม นี่ชื่อนี้เลยฟุกศูนย์สามมาหาได้ มาหาได้นะครับ Steam ผม อ่ะ ก็อันนี้ก็ลงเยอะพอสมควร ก็เดี๋ยวจะลงอีกไปเรื่อยๆแต่ที่จะลงลงเยอะที่สุดคือฟุก ซี วี เค ภาษาอังกฤษ M เล็กเอ้ยภาษาอังกฤษเล็กนะนะไอ้อะไร ตัวอักษรเล็กเออไม่พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็กเออพิมพ์เล็กก็เรียกพิมพ์เล็ก จะลงในพิมพ์เล็กไม่ลงในพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ก็จะลงน้อยหน่อยเพราะ พิมพ์ไออันเนี้ย มันลงมันมัน มันลงไม่ได้เกินสิบห้านาทีครับคือปรับยังไงก็ปรับไม่ได้แล้วครับเพราะเคยไปปรับนั้นไงจนมันเจ๊ง แล้วไอพิมพ์เล็กไอพวก ซี วี เค พิมพ์เล็กนั่นน่ะลงเกินสิบห้านาทีได้นั่นแหละผมจะลงวันนั้นเพราะว่า ไหนๆก็ขอบอกว่าใครอยากดูนะก็ไปดูในนั้นได้นะ ใครไม่รู้ว่าเข้าตรงไหนนะมาเข้าที่เนี่ยไหมครับ หนึ่งจุดหกจุดสอง อี พี หนึ่ง นะก็มาเข้ากันได้ นะแล้วก็ไปดูได้เลย แล้วเดี๋ยววันไหนผมจะถ่าย เซิร์ฟพี่แท็กมาให้ดูกันนะครับ อ่าพอดีผมเล่นด้วยนะครับเซิร์ฟพี่แท็กตอนนี้ก็รอ รอสินค้านะครับ สินค้าบางสิ่งบางอย่างนะ ตอนนี้ก็รอสินค้าบางสิ่งบางอย่างอยู่ เช่สินค้าบางสิ่งบางอย่างรู้ไหมคืออะไร อ่าจะบอกให้ ก็คือ ไอ ดี แท้ครับ คือผมจะซื้อนะครับเนี่ย ตอนเนี้ยสินค้าหนึ่งพันหนึ่งพันสองร้อยบาท สินค้าหมดนะครับ รอสินค้ามันมา ก็ขอให้พี่แท็กอะ ขอให้พี่แท็กอะ เพิ่มสินค้าหน่อยนะครับ คือตอนนี้ผมเก็บเงินจะซื้อไอดีแท้อยู่ คือผมอยากได้ไอดีแท้มากเลยนะ ก็ ขอให้หน่อยนะครับตอนนี้กี่นาทีละหกนาทีละ โอเค ก็ยังไม่ถึงใช่ไหม ก็อยากได้ไอดีแท้นะ ก็ขอให้พี่แท็กช่วยหน่อย ผมไม่กล้าไปซื้อเว็บอื่นนะกลัวเขาโกงซื้อเว็บพี่แท็กดีสุดนะครับ นะ โอเค นี่แล้วใครอยากรู้ว่า ผมเล่นในเซิร์ฟพี่แท็กอะ ใครอยากรู้ว่าผมเล่นในเซิร์ฟพี่แท็กอะชื่ออะไร นี่จะพามาดูนี่เลื่อนมาเลย ชื่อในชื่อในเกมของผู้เล่นพิมพ์เลยฟุกศูนย์ห้าสาม ชื่อนี้นะครับ เนี่ย ชื่อเนี่ยฟุกศูนย์ห้าสามเนี่ย นะชื่อผม เนี่ยนะ ฟุกศูนย์ห้าสามเล่นได้ตามปกตินี่เห็นไหม ประวัติการถูกเตือนไม่มี ประวัติการโดนแบนไม่มีเห็นไหม โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
Where'd you go? Where's your home? How'd you end up all alone? Can you hear me now? There's no light, there's no sound. Hard to breathe when you're underground. Can you hear me now? Hear me now?